ทุกคนสวัสดีนะวันนี้ผมกับไปต่อห้องกันน้องเกม Cat Bat แมวของข่าวหรือข่าวแมว สักอย่างเนาะก็ <coughs> ดูเกมนี้ครั้งหนึ่งเนาะก็จะ ลืมไปดูว่ามีกี่ด่านเนาะแต่ที่เห็นก็มีสี่ดาวเพราะงั้นน่าจะมี4 EP เนาะ EP นี้มาเก็บตกบอสที่เมื่อวานบอกไปวันจะมาเล่นเนาะรอบนี้โอเคมา เก็บตกบอสแหละเนาะแล้วไปลุยด่านต่อไปดาวต่อไป น่าเหมือนเป็นดาวมากกว่าด่าน แค่นี้แหละ easy นี่แหละบอส เนาะแค่นี้แหละคิดได้มากมันก็มีอยู่แค่นี้ เงี้ยว ปัง มีลมพัดด้วย ไปแล้วไปแล้ว งั้นไปแล้วแล้วก็ออกจากดาวเนาะไปดาวต่อไป รอบนี้จะมาฟูลบอสแบบฟูลบอสเลยเนาะให้จบแบบนี้เลยเราจะได้เปลี่ยนดาวกัน โอ้น่ารักดี เราก็ชนเลยนะแล้วก็กลับเข้าไปดาวเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ อู้เป็นป่าละ มันเต้นคล้ายๆเดิมอยู่ นะ มันกระโดดข้ามไปได้เลยเนี่ยใช่ไหมโดดข้ามได้เลยไม่ต้องรอเนาะ โอเค โอเคกลับมาที่เดิมแหละ แป๊บนึงนะ ชึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค เราโดดไปอย่าไปโดดทับอีกโอเค ฮึบ ตุ่มเรียบร้อย เจ้าเพลงของแนวนี้ยังเลยอะเพลงแนวนี้พอดี โอ้มีอะไรด้วย ปืนเลย easy ง่ายๆสบาย อ่ะตก โอเคมาเรามีใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค โอ้ได้ละโอเคมา กลับไปข้างบนใช่ไหม โอเค ยิงไปยิงไปยิงไปเลยโอเครอด ติดนานมากตายไปหลายตัวมากเลยทุกคน บ้าบอ โอเคมาด่านต่อไป อะไรข้างบนมีอะไรปะไม่มี อ่ะ ทันมันจะทำยังไงทันนะครับ เห็นนะ เฮ้ยโอ้เกือบไป เกือบไปแล้วตะกี้ จะหาวูบเลย โอ้ อะ โอเค ต่อไปคืออะไร กระสุนยิง อ่าฮะ ต้องเอากล่องมาผลักนี้ไว้โอเค ผลักสองข้างด้วย โอเคอ่ะด้านนี้แล้วกันนะแล้วก็ขึ้นกล่อง ขึ้นกล่อง โอเคไปอีกทางหนึ่งเนาะ ชึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย อีกรอบหนึ่งมา ฮึบ ฮึบ โอเคเอามันเกาะตรงนี้ได้เนาะนี่ตรงนี้เกาะได้นิดนึง โอเค มาตรงนี้ต่อ โอเคปลอดภัยหายห่วงโอ้ ไต่หลายรอบอยู่แล้วเนี่ย ด่านหลังๆยากขึ้นมาเยอะเนี่ย ไม่เป็นไรเราจะไม่หัวร้อนเราไม่เครียด โอเค ปลอดภัย ผ่าน โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ด่านนี้ง่ายอยู่ ไม่ยากขนาดนั้นเนาะ โอเค ไม่ถึง คือ ต้องรีบแน่ๆเลย Easy เร็วฟุดๆไปแหละ อะไรครับเนี่ย โอเค เข้าใจได้อยู่ป่ะอืด อืด อืดอ่ะ โอเค กี่ด่านแล้วเนี่ย มันกดอยู่ข้างบนงูนฮะ นี่จะไปเอามงกุฎตรงนั้นยังไง นั่นคือคำถามใหญ่ๆที่อยากรู้เนาะ ไม่ได้ โอเค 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 ผมไม่รู้แล้วทุกคน วิธีการเอามงเนาะ ไปหามาเลย มันเป็นทางลับ ก็ไม่เห็นนะ ไม่ทางลับแบบทางลับมัน ต้องเป็น มันต้องอันเนี้ยนะ นะทุกคนเห็นทางลับป่ะ ไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็น ใครเห็น นั่นแหละไปแล้ววิ่งมาใหม่ด้วยนะ ไปวิ่งกันใหม่วิ่งอีกรอบหนึ่ง โอเค ห้ามตายด้วยตายแล้วมงหายนะ ตายไปเยอะแล้วชินแล้วไอ้ด่านเนี้ย โอเคมาผ่านแล้ว เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่ถึงว่าจะผ่าน 100% โอเค ผ่านปลอดภัย บ้าบอเกลียดมากเลยนะไอ้ปุ่มเกมเนี้ยปุ่มเกมนี้เกลียดมาก ไอ้ปุ่มกระโดดอะมัน เกือบครึ่งหนึ่งอะเกือบครึ่งแล้วมันเกือบครึ่งแล้วมันหายไปตรงจุดที่ผมกดไม่ได้อะทุกคน มันหายไปอะ ส่วนไอ้ปุ่มนี้ไอ้ปุ่มเคลื่อนที่มันก็มันติดกันไปอะผมเป็นคนนิ้วใหญ่พอสมควรเนาะ นั่นมันก็เลยนะ มีหาอะไรไหมไม่มีเนาะ <sighs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วพี่มาต่อ ไม่ว่ะ มงกุฎสินะ โอเคมา โอเค ห้ามตาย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 ไม่เอาใหม่แล้ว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 ขอร้องเถอะนะ ไม่เอาใหม่แล้วโอเครอดปลอดภัยโอ้โหยอดเยี่ยม ไหนที่ไหนเนี่ยจะถึงบอสยัง ทุกคนผมผ่านตะกี้มาแล้วแต่มันเกินชั่วโมงหนึ่งไปแล้วอะมันเลยตัดไปเนาะ ผมผ่านไปแล้วนะนั่นแหละเนาะก็นั่นแหละไปเก็บกุญแจปุ๊บพอเก็บกุญ มันต้องไปนี้ ต้องเรียกใหม่ดูไหมอะ ไม่หรอกมั้งทุกคนคงทำได้แหละไม่เอาแล้วด่านนั้นไม่เอาแล้วมันโอ้ไม่กอดไม่เอาด่านนั้นไม่เอาแล้วเนาะ ไม่ไหวไอ้ด่านบ้านนั่นอะ โอเค checkpoint ด่านนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ด่านบ้านด่านตะกี้บ้านเลยก็ไม่รู้ ตัดฉากดิโอ้เกมบ้านนี้มัน เกลียดการตัดฉากเกมเนี่ย มันเหมือนไอ้หน้าจอมันยังใหญ่ไม่พอนะทุกคน เกมบ้านมันใหญ่ขนาดนั้นวะ ขนาดนี้หน้าจอใหญ่ไม่พอเลยดูคิดดูดิ เฮ้ย เกลียดเซ็ง ใช่ไหมไหนแยกไฟก็เจอบอสแล้วไม่ต้องเครียดอะไรขนาดนั้นเนาะ อะ โอเค checkpoint โอเค มากลับมาแล้ว กลับมาถึงตรงที่เราตัดไปก่อนเลย ตายก่อนนั่นนี่เนาะ ใจเย็นนะ เก็บ โอ้ มีมงกุฎกระช่างมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลังแล้วกันนะ น่าจะบอสแล้วใช่ไหมอันนี้ มา โทเทมเหรอ อ๋อ โอเค เราต้องวางระเบิดใส่บอสเรื่อยๆใช่ไหมโอเคมา อึ๊บ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ ยิงมา โอ้ โอเค ชนะได้ easy เนาะ ง่ายๆด่านนี้ไม่ยาก ไป ดูฉากวาร์ปเดี๋ยว เล่นผ่านทุกที กว่าจะผ่าน ลมพัดเหมือนเดิมปะ ลมพัดเหมือนเดิม โอเค เงี้ยว ดาวต่อไปคือดาว ป้องทะเลทราย แนวทะเลทราย ชัดเจนทะเลทราย โอเค มันโหลดเกมเข้าใหม่เลยก็ได้ โอเค ก็เหลือดาวนี้ไปแล้ว ดาวนี้โอ้ครบมงกุฎครบแล้ว โอเค เหลือดาวนี้กับดาวนี้เนาะเหลือ2ดาว เหลือ2 EP ก็จะจบ อันนี้มันปลดอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยวจะเล่นพวกนี้เสร็จก่อนเนาะ อันนี้ปลดแต่แรกแล้วล่ะเนาะ เพิ่งมาเห็นแหละไม่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ถ้าโอเคแบบนี้โอเคแบบนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบายบ๊ายบายบายโอ้ มีดวงจันทร์ด้วยข้างเห็นไหมโอ้หนาวใจ โอเค ก็นั่นแหละนะ ก็น่าจะ EP หน้าก็น่าเล่นด่านบอสอันนี้ให้เสร็จ แล้วก็เหลืออีก EP หนึ่งก็นี้เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเกมกันเนาะ โอเค ก็โอเคหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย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  บายทุกคน พรุ่งนี้ไม่มานะ ขี้เกียจมา ตอนหนังสือด้วย ไม่ต้องฝืนหนังสือ แต่ไม่ยังไม่หนังสือเนี่ย ขี้เกียจมาเฉยเลยเนาะ จะไป ลงอบิสกันชินเนาะก็เลยไม่มาพรุ่งนี้ โอเค เจอกัน บาย ตัดน้ำในอีกรอบหนึ่ง คลิปเป็นจมูกอีกแล้ว